ใช่พระธุดงค์ไหมครับดูดิ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมเปาเดินสำรวจป่ากันอีกแล้วนะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูร่องรอยของสมิงป่านะท่านผู้ชมนะที่ได้กินชาวบ้านนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมเนี่ยจะขึ้นไปสำรวจดูนะครับว่าจะเจออ่าชาวบ้านที่โดนกินหรือเปล่านะท่านผู้ชมนะก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปโอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยครับผม พี เอฟ ซี ครับก็ผมเนี่ยก็ได้เดินหา ร่องรอยของ ชาวบ้านที่โดนกินเมื่อวานนะ ผมก็ได้หาไปสักพักหนึ่งแล้วยังไม่เจอเลยนะครับ นี่เลยนะ <coughs> ผมเนี่ยได้ไปดูตรงที่ อ่าไอ้นั่นแล้วนะไม่เจอนะ แต่ผมเนี่ยจะลองมา หาดูตรงแถวๆนี้ดูก่อนนะครับ เผื่อเจอมันน่ะลากไปที่อื่นนะท่านผู้ชมนะ ผมไปดูที่เก่าของมันนะไม่เจอนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าแกเนี่ย อ่าเอาศพเนี่ยไปไว้ที่ไหนนะ นี่นะ เดินแบบนี้เนี่ยอันตรายนะพี่ซี บางทีเดินเดินเนี่ยไม่เจองูนะ แต่เหมือนผมเนี่ยจะได้ยินเสียงงูเลยตรงแถวนี้นะ ไปแต่เราเนี่ยออกจากตรงนี้กันดีกว่าครับ พรุ่งนี้มันอาจจะลากเข้าไปเก็บไว้ในรูถ้ำนะ ในรูโพรงนี้นะท่านผู้ชม ผมไปที่ อาสมิงป่ากินชาวบ้านนะผมไปตรงนั้นแล้วนะไม่เจอนะ ไม่รู้ว่าแกเนี่ยลากไปไหนนะ เฮ้ย พี่ซี เจอไหมครับ ใช่พระธุดงค์หรือเปล่า ใช่ไหม เฮ้ย พี่ซีครับ ใช่พระธุดงค์ไหมครับดูดิ เขามาทำอะไรก็ไม่รู้นะ ท่านผู้ชม เขามาอยู่ที่นี่ได้ไงก็ไม่รู้นะครับ สมิงพระหรือเปล่า ท่านผู้ชมครับ ใช่สมิงพระไหม เหมือนสมิงพระเลยนะท่านผู้ชมนะ ผมเนี่ยจะไม่เข้าไปรบกวนเขานะครับ ดูดู นี่นะ ดูเอานะครับสมิงพระหรือว่าเป็นพระธุดงค์นะท่านผู้ชม ดูให้ผมหน่อยนะ นี่นะผมเนี่ยจะไม่เข้าไป รบกวนนะ ก็อีกใจหนึ่งผมกลัวเป็นสมิงพระมากเลยนะ เดี๋ยวผมนะ ขอออกจากตรงนี้ดีกว่านะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ไปหาดูร่องรอยของ ศพชาวบ้านนะ ก็ผมเนี่ยไปดูอ่า ตรงที่เขา นั่งกินนะ แต่ผมไม่เจอนะพี่ซีนะ ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยลากอ่าชาวบ้านไปไหนแล้วไม่รู้นะ ตอนนี้ผมเดินขึ้นมาไกลมากแล้วนะ เจอไหมท่านผู้ชม ผมขึ้นมาไกลมากแล้วนะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว มาผิดเส้นละ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองขึ้นไปดูนะ เพราะว่าเหมือนกับผมเนี่ยเจอ หน้าผาอีกแล้วนะ ผมขึ้นมาข้างบนสุดเลยนะท่านผู้ชมนะ นู่นนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินขึ้นไปดูข้างบนนะ ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่เคยมาเลยนะครับ ขึ้นยากมากเลยนะ นี่นะ เหนื่อยมากเลยนะท่านผู้ชม โห ดูครับพี่สิ ตอนนี้ผมเนี่ยขึ้นมาถึงข้างบนยอดแล้วนะ นี่นะ ก็ยังมีเขาอีกลูกหนึ่งนะฝั่งนู้นนะ นี่นะพี่สิ ก็ จะเป็นหน้าผาเลยนะ นี่นะ ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่เคยมาเลยนะพี่ซี เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับ ไม้เนี่ยแห้งมากเลยนะ ไอ้นี้ก็เยอะมากเลยนะ ถัดข้ามไปนี่ก็จะเป็นป่าหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ บรรยากาศนะสวยมากเลยนะท่านผู้ชม โหเห็นเห็นหมดเห็นหมดเลยนะ แต่พื้นที่มันนะโห น่าอยู่มากเลยนะ นี่นะ ป่าเนี่ยก็แห้งหมดแล้วนะท่านผู้ชมตอนนี้ มันร้อนมากเลยนะ ตอนนี้ก็กำลังจะ ไม่ใช่ว่ากำลังนะเข้าฤดูร้อนเลยนะท่านผู้ชม ป่าเนี่ยแห้งแล้งหมดแล้วนะครับตอนนี้ พี่ เอฟ ซี ครับก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะ พี่ เอฟ ซี ครับก็ตอนนี้ผมก็ได้นั่งเล่นไปสักพักหนึ่งนะ บรรยากาศเนี่ยร้อนมากเลยนะท่านผู้ชม ดูเหงื่อผมนี่ยังไม่หยุดไหลเลยนะพี่ เอฟ ซี นะ ก็นี่เลยนะโอ้โหบรรยากาศเนี่ยร้อนโคตรๆเลยนะท่านผู้ชม นี่นะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอนั่งเล่นอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอเดินทางกลับแล้วนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองกลับไปดู พระธุดงค์ด้วยนะครับที่ผมเนี่ย ขึ้นมาแล้วเจอเขานะครับผมก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปเดี๋ยวเราเนี่ยจะแวะไปดูเขาด้วยนะท่านผู้ชมนะ ก็ดีไม่ดีเดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะกราบไหว้แกด้วยนะครับถ้าแกเป็นพระธุดงค์จริงๆนะท่านผู้ชมก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวนั่งเล่นอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกลับลงไปเลยนะ พี่ เอฟ ซี ครับไปก็เดี๋ยวเราเนี่ย เดินทางกลับกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะ เหมือนผมได้ยินเสียงร้องอะไรก็ไม่รู้ เป็นเสียงแบบ ผู้หญิงร้องนะฮะ ร้องแบบขนลุกมากเลยนะ เหมือนกับว่าผมเนี่ยเจอทางเดินเก่าของ ชาวบ้านด้วยนะ ที่ข้ามไปฝั่งพม่านะครับก็ฝั่งนู้นจะข้ามไปพม่านะพี่ซี ข้างบนนู้นนะครับผม นี่นะเหมือนกับผมเนี่ยเจอรอยทาง ชาวบ้านเนี่ยไป กลับข้ามชายแดนพม่านะ นี่นะ แต่เหมือนกับว่าเส้นนี้เขาไม่ใช้แล้วนะพี่ซี พี่ซีครับ ไม้ต้นนี้นี่ใหญ่มากเลยนะ โอ้มีต้นหนามด้วยนะ ดูไม้ต้นนี้ดิ ต้นใหญ่นะ นี่มันคือต้นอะไรก็ไม่รู้นะพี่ซี เดี๋ยวเราเนี่ย รีบเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าครับผม นี่พี่ซี คือตอนนี้ผมเหมือนกับผมเนี่ยเดินหลงเลยนะ ไม่รู้ว่า พระธุดงค์องค์นั้นอยู่ตรงไหนนะ แต่ผมเนี่ยจะลองหาดูให้ทั่วๆนะ นี่นะพี่ซี ตอนนี้ก็เดินมาใกล้ถึงแถวๆอ่าตรงที่เจอพระธุดงค์แล้วนะ นี่นะแต่เราเนี่ยจะลองเดินไปแถวๆนี้ พระธุดงค์เนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงนู้นนะ ไม่รู้ว่าใช่พระธุดงค์หรือเปล่านะพี่ซี เฮ้ย พี่ซีครับ เหมือนเขาเนี่ยจะไม่อยู่แล้วนะ เขาไปไหนแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับผม เฮ้ย เขาไปไหนวะ เขาหายไปแล้วนะพี่ซี เขาเนี่ยนั่งตรงนี้นะ แต่นี้ไม่อยู่แล้วนะ ไม่รู้ว่าแกเนี่ยไปไหนแล้วนะครับ นี่นะ ไม่อยู่แล้วพี่ซี ก็ใครที่รู้ก็บอกผมหน่อยนะครับ ว่าตะกี้นี่สมิงพระหรือว่าพระธุดงค์นะครับท่านผู้ชม ตอนที่ผมขึ้นมาเนี่ยผมเจอแกเนี่ยนั่งตรงนี้นะ ก็วันนี้ผมก็ออกตามหา ศพชาวบ้านก็ไม่เจอนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่า โดนลากไปไหนนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวเดินทางกลับแล้วนะท่านผู้ชม ก็ศพชาวบ้านเนี่ยผมหาไม่เจอเลยนะครับ หาทั่วแล้วนะ ผมเนี่ยขึ้นไปหาข้างบนโน้นเลยนะ ก็ไปไกลอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าผาที่สองนะ นี่นะพี่ซี ครับ เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับกันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับผม พี เอฟ ซี ครับ ก็ตอนนี้ผมได้เดินทางกลับมาถึงที่ตีนเขาแล้วนะท่านผู้ชม ก็นี่นะครับ ผมเนี่ยกะว่าจะไปหาศพชาวบ้านนะ พี เอฟ ซี นะ แต่ดันไปเจออ่าพระธุดงค์ด้วยนะครับ รูปหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าใช่พระธุดงค์หรือเปล่านะ พี เอฟ ซี แต่ผมเนี่ยเข้าไปนะครับ เข้าไปใกล้ๆนะ แต่เขาเนี่ยไม่ได้มีท่าทีดุร้ายอะไรเลยนะท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ ผมเนี่ยหาชาวบ้านที่โดนสมิงป่ากินไปเนี่ยไม่เจอนะพี่ เอฟ ซี นะ ก็นี่นะฮะก็ผมหาทั่วแล้วนะก็หาไม่เจอนะครับผม ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ผมเนี่ยขอลาเท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไป โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม